รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ลงพื้นที่ตรวจมาตรการป้องกัน COVID-19 เปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และคณะ ลงพื้นที่ตรวจมาตรการป้องกัน COVID-19 ของสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขในวันนี้ ซึ่งเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ในระดับชั้นที่ต้องเข้าสนามสอบตามเกณฑ์ด้านสาธารณสุข ที่โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชชิม และโรงเรียนเทศบาลวัดจอมคีรีนาคพจน์จังหวัดนครสวรรค์โดยมติคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษาและผู้ปกครอง เห็นชอบให้มีการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ในสถานศึกษาควบคู่ไปกับการเรียนออนไลน์ เริ่มจากระดับชั้นที่จำเป็นต้องสอบแข่งขันหรือเลื่อนระดับชั้นเช่น มัธยมศึกษาปีที่สาม และมัธยมศึกษาปีที่หก ซึ่งได้แก่โรงเรียนนครสวรรค์ โรงเรียนสตรีนครสวรรค์ โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชชิม โรงเรียนลาซานโชติลวี โรงเรียนวัดวรนาถบรรพต โรงเรียนเทศบาลวัดจอมคีรีนาคพจน์ และโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ ทั้งนี้สถานศึกษาที่ผ่านเกณฑ์ตามข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินรวม สิบสอง ข้อ ได้แก่ด้านกายภาพพื้นที่อาคารสนับสนุน มีพื้นที่สำหรับคัดกรอง พื้นที่สำหรับกักกันและสังเกตอาการ พื้นที่ปลอดภัย กรณีนักเรียนพักตามหอพักนั้นๆ ต้องแยกชายหญิง เป็นไปตามมาตรการควบคุมโรคด้านการมีส่วนร่วม มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา สำรวจข้อมูลความสมัครใจของผู้ปกครอง ด้านการประเมินความพร้อมสู่การปฏิบัติ ผ่านการประเมินความพร้อม ผ่านการประเมินในด้านต่างๆ พร้อมรายงาน การติดตาม และประเมินผล ซึ่งจะมีสถานที่แยกตัวในโรงเรียน หรือพื้นที่แยกกักตัวชั่วคราว ครูและบุคลากรได้รับวัคซีนครบโดส นักเรียนได้รับวัคซีนตามมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข โดยความสมัครใจของผู้ปกครอง มีข้อมูลการได้รับวัคซีนของผู้ปกครอง ผู้อาศัยอยู่ร่วมบ้านเดียวกัน และสถานศึกษามีระบบคัดกรอง เอ ที เค ครั้งแรก และผ่านการสุ่มตรวจเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์รายงาน